สวัสดีค่ะ วันนี้ป่นปลานิลค่ะ ใส่เห็ดออรินจิกินกับผักสดผักต้มค่ะ ไปเบิ่งการป่นเลยค่ะป่นบ้านเฮานี่แหละค่ะแซ่บๆกินกับข้าวเหนียวก็ได้กินกับข้าวสวยก็ได้ค่ะแซ่บคือกันค่ะ จะทำน้ำพริกปลานิลใส่เห็ดออรินจิหรือว่า ป่นปลาบ้านเฮาล่ะค่ะ ป่นปลานิลใส่เห็ด ต้มใส่น้ำปลาร้าตะไคร้ข่าค่ะ ต้มป่นบ้านเฮาแหละ อันนี้คือหอมกระเทียม อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดออรินจิ เราต้มเอาวันนี้ไม่คั่วค่ะ แล้วก็พริกหนุ่ม ปอกเปลือกออกแล้ว แล้วก็ปลานิลแกะเนื้อ ป่นปลานิลใส่เห็ดออรินจิค่ะ กินกับผักลวกผักสด พริกหนุ่มนี่สีมันซีด เลยเอาพริกแดงใส่ ไป4 เม็ด ใส่เยอะไม่ได้ค่ะ กลัวมันเผ็ด ใช้พริกหนุ่มนี่สีซีดซีด สีไม่สวย เห็ดนี่จะไม่ตำละเอียดหรอก ไม่ตำแหลก บางคนเขาป่นใส่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้าเป็นชิ้นๆอยู่แซ่บแซ่บ เวลาเขาเจ้าป่นไปกินนำเขาเจ้า เวลาเขาเจ้าเห็ด เอาเห็ดนางฟ้าใส่เป็นดอกเป็นดอก บ่ให้เห็ดมันละเอียด บ่ให้เล็กเห็ดมันแหลก แหลกมั่งไม่แหลกมั่งอร่อย ป่นเห็ดกินกับข้าวเหนียวมันก็แซ่บเนาะ บ้านเฮาเนาะ บ้านนอกบ้านนา สมัยก่อนป่นฮอดเห็ดเผาะ เห็ดนี่ไม่แหลกหรอก เห็ดยังเป็นชิ้นๆอยู่ เพราะว่าเห็ดไม่ได้สับ น้ำปลาร้าต้มปลา หรือว่าต้มปลาป่นบ้านเฮาอะค่ะ ใส่มากใส่น้อยตามชอบ น้ำมะนาว บ้านนี้ทำน้ำพริกทุกอย่างขาดไม่ได้คือมะนาว ชูรส ใส่ต้นหอมหน่อยค่ะ ป่นบ้านเฮาก็ใส่แบบนี้แหละ ใช้พริกหนุ่มสีมันก็เลยไม่สวย สีเป็นซีดๆแบบนี้เลย ป่นปลานิลใส่เห็ดค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะ เป็นอันว่าจบคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ ป่นปลานิลค่ะ ใส่เห็ดออรินจิ กินกับผักสดผักลวกค่ะ แล้วก็มีบรอกโคลีลวก หน่อไม้สดต้มค่ะ แล้วก็มีกระถิน มะระขี้นก กินสดๆค่ะ อร่อยค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ